ต้นเสน่ห์จันทน์แดงค่ะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่นิยมปลูกไว้ตามอาคารบ้านเรือน ส่วนมากจะปลูกที่หน้าบ้านค่ะ ปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ปลูกปลูกโชว์ไว้ที่หน้าบ้านค่ะ เป็นความเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นว่านมหาเสน่ห์ จะเป็นสิริมงคลจะเป็นสิริมงคลกับผู้ปลูกแล้วก็เจ้าของบ้านน่ะนะคะ เพราะว่าเสน่ห์จันแดงเป็นไม้ที่สวยงาม โดดเด่นที่ใบใบเขียวแล้วก็เป็นร่องชัดเจนแล้วก็ ตรงนี้น้องยังโตไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้โตเต็มที่ใบจะใหญ่กว่านี้ แล้วจะนำคลิปสวยๆมามาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องแตกมาใหม่ปีปีของปีใหม่ปีนี้ค่ะ ก็คือ ใบยังโตไม่ไม่ไม่เต็มที่ยังแตกไม่ไม่ไม่เต็มฟอร์ม ยังโตไม่เต็มฟอร์ม รอให้น้องสวยกว่านี้ แล้วก็จะนำคลิปสวยๆมาฝากนะคะ นี่คือเสน่ห์จันแดงค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ